วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่แบบว่าลึกลับที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำสุดพิสดารและคำถามที่ไร้คำตอบมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมปี 1966 ครับ ที่บราซิล บนเนินเขาที่ชื่อว่าวินเทม คือมันเป็นที่ที่แบบค่อนข้างห่างไกลผู้คนเลยนะ แล้วที่นี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของความลึกลับ ที่ยังคงทำให้คนทั่วโลกต้องขบคิดมาจนถึงทุกวันนี้ ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพที่ถูกเจอเนี่ยมันทั้งน่ากลัวแล้วก็แปลกมากๆ ชายสองคนนอนเสียชีวิตอยู่ข้างกัน ใส่สูทเต็มยศเลยนะ แต่ที่มันพีคที่สุดก็คือ บนหน้าของพวกเขามีหน้ากากตะกั่วโฮมเมดปิดตาอยู่ เขียนภาพนี้ปั๊บคำถามมาเต็มหัวเลย และนี่แหละครับคำถามที่สำคัญที่สุดที่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แล้วมันก็เป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ว่าพวกเขาเสียชีวิตได้ยังไงกันแน่ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุก่อนเลยนะครับ ไปดูกันว่าการค้นพบครั้งนี้มันเป็นมายังไง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มจากเด็กคนหนึ่งที่ไปเจอเข้าโดยบังเอิญ และภาพที่เขาเจอก็คือ ติดตาไปตลอดชีวิตแน่นอน พอไปถึงที่เกิดเหตุนะ โอ้โห ของที่เจอมันยิ่งทำให้งงเข้าไปใหญ่เลยครับ คือมันมีของที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างขวดน้ำเปล่า แต่ในขณะเดียวกันก็มีของที่แบบอะไรวะเนี่ย อย่างหน้ากากตะกั่วทำเอง แล้วก็ยังมีสมุดบันทึกลึกลับอีก คือทุกอย่างมันดูไม่เข้ากันเลย ยิ่งทำให้ปริศนามันซับซ้อนขึ้นไปอีก แล้วสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นใครกัน พวกเขาคือคุณมาโนเอลกับคุณมิเกลครับ คือโปรไฟล์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นช่างเทคนิคอิเล็กทรอนิกส์ฝีมือดี เป็น Family Man ชีวิตดูปกติมากๆ แล้วคำถามก็คืออะไรล่ะ ที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาสองคนนี้ ต้องมาจบชีวิตในสภาพที่เหมือนกำลังทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่มันประหลาดขนาดนี้ โอเค ทีนี้เราลองมาย้อนรอยดูกันดีกว่าครับว่า ช่วงเวลาสุดท้ายของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะมันเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่แบบชวนสงสัยมากๆเลย ไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนี้ครับ วันที่ 17 สิงหาคมตอนเช้า 9 โมงเนี่ย พวกเขาบอกคนที่บ้านว่าจะไปทำงานที่ซาวเปาโล แต่ปรากฏว่าตอนบ่าย2:30พวกเขาไปโผล่ที่เมือง Niterói แทน คนละที่เลยนะ แล้วช่วงบ่ายๆก็ไปซื้อเสื้อกันฝนกับน้ำ จนกระทั่งตอนบ่าย3นิดๆครับ มีคนเห็นพวกเขาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วพยานก็บอกว่ามิเกลดูประหม่ามาก แล้วก็ดูนาฬิกาตลอดเวลาเลย เหมือนกลัวว่าจะไปสายนัดสำคัญอะไรสักอย่าง แล้วก็นี่เลยครับ อาจจะเป็นหลักฐานชิ้นที่สำคัญที่สุด แล้วก็แปลกที่สุดที่เจอในที่เกิดเหตุ ก็คือสมุดบันทึกเล่มเล็ก ๆ เล่มนี้แหละ ที่มันอาจจะไขทุกอย่าง หรือไม่ก็ทำให้ทุกอย่าง มันยุ่งเหยิงกว่าเดิมก็ได้ ข้อความในสมุดมันเขียนไว้แบบนี้ครับ 16:30 น.ไปยังสถานที่ที่กำหนด 18:30 น.กลืนแคปซูล หลังจากเกิดผลให้ป้องกันโลหะ รอสัญญาณจากหน้ากาก คืออ่านแล้วมันเหมือนเป็นคำสั่ง เป็นขั้นตอนที่ต้องทำตามเป๊ะๆเลย ฟังแล้วรู้สึกแปลกๆขนลุกเหมือนกันนะ พอมาดูเป็น step step เนี่ยมันยิ่งชัดเลยครับว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ มันคือแผนที่วางไว้หมดแล้ว มีการกำหนดเวลาเป๊ะๆคำถามคือ แผนการเพื่ออะไรกันแน่ แต่ที่น่าเสียดายมากๆก็คือ ความลึกลับของคดีนี้มันถูกทำให้แย่ลงไปอีกครับ จากความผิดพลาดครั้งใหญ่ของการสืบสวน ซึ่งความผิดพลาดนี่แหละ ที่ทำให้เราแทบจะการันตีได้เลยว่า คดีนี้จะไม่มีวันคลี่คลายได้แบบ100% คือความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ พอเจอศพแล้วเนี่ยกว่าจะส่งไปชันสูตร อวัยวะภายในของผู้เสียชีวิตก็เน่าไปหมดแล้ว จนตรวจหาสารพิษไม่ได้ พอตรวจไม่ได้เราก็เลยไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้แคปซูลที่เขียนไว้ในสมุดบันทึกอะมันคืออะไรกันแน่ แล้วสาเหตุการตายที่แท้จริงคืออะไร นี่คือช่องโหว่ใหญ่ที่สุดของคดีนี้เลย แล้วพอการสืบสวนของทางการมันไปต่อไม่ได้เพราะช่องโหว่นี้แหละครับ มันก็เลยเปิดทางให้เกิดทฤษฎีต่างๆ ขึ้นมามากมาย เพื่อพยายามจะอธิบายว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บนเนินเขาวันนั้น ทฤษฎีแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับความเชื่อส่วนตัวของชายทั้งสองคนเลย ซึ่งหลายคนก็มองว่าเนี่ยแหละอาจจะเป็นกุญแจที่ไขปริศนาทั้งหมด ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจความเชื่อของพวกเขาก่อน มันเรียกว่าจิตวิญญาณนิยมเชิงวิทยาศาสตร์ คือมันไม่ใช่แค่การเชื่อเรื่องผีสางวิญญาณธรรมดานะครับ แต่มันเป็นการพยายามจะผสมผสานเรื่องของวิญญาณเข้ากับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อารมณ์เหมือนกับว่าพยายามใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อติดต่อกับโลกหลังความตาย อะไรทำนองนั้นเลย พอเรารู้เรื่องความเชื่อของพวกเขาแล้ว หลักฐานต่างๆ มันก็เริ่มจะดูเข้าเค้าขึ้นมาทันที อย่างแรกเลยคือ ทั้งสองคนเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้จริง ๆ แล้วในบ้านของพวกเขาก็เจอหนังสือเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ มีการขีดเส้นใต้ข้อความที่พูดถึงแสงสว่างเจิดจ้าด้วยนะ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มันเคยมีคดีคล้ายๆ กันเกิดขึ้นมาก่อนในปี 1962 เป็นช่างเทคนิคเหมือนกัน แล้วก็มีหน้ากากตะกั่วเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะงั้นไอ้แคปซูลที่ว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นยาหลอนประสาทที่ใช้เพื่อเปิดประสาทสัมผัสในการติดต่อกับอีกมิติหนึ่ง แล้วก็เกิดผิดพลาดขึ้นมา ทฤษฎีต่อมานี่ โอ้โห ยิ่งกว่าในหนังอีกครับ มันไปไกลถึงขั้นที่ว่าอาจจะเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก หลักฐานของทฤษฎีนี้ก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะครับ เพราะมีพยานที่น่าเชื่อถือมาก ชื่อคุณกราซินดา เขาบอกว่าเห็น UFO สีส้มบินอยู่เหนือเนินเขาวินเทม ในคืนที่เกิดเหตุพอดีเป๊ะ แล้วประวัติของชายสองคนนี้ก็เคยไปพัวพันกับเหตุการณ์ระเบิดปริศนาที่ชายหาด ซึ่งคนแถวนั้นก็ลือกันว่าเกี่ยวกับ UFO เหมือนกัน เพราะงั้นหน้ากากที่พวกเขาใส่อาจจะเป็นการป้องกันแสงจ้าที่ไม่ได้มาจากวิญญาณ แต่มาจากยานอวกาศก็ได้ เอาละครับ พักเรื่องเหนือธรรมชาติไว้ก่อน ทฤษฎีสุดท้ายเนี่ยจะดึงเรากลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ที่อาจจะโหดร้ายและน่ากลัวไม่แพ้กัน นั่นก็คือ ความเป็นไปได้ว่านี่คือคดีฆาตกรรม หัวใจของทฤษฎีนี้อยู่ที่ตัวเลขนี้เลยครับ 2.3 ล้านครูเซโล นี่คือเงินที่คาดว่าพวกเขาทั้งสองคนพกติดตัวไปด้วย แล้วเงินก้อนนี้ส่วนใหญ่หายไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งมันก็ชี้ไปที่แรงจูงใจที่คลาสสิกที่สุด นั่นก็คือการปล้น มันมีหลักฐานหลายอย่างที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ครับ อย่างแรกเลยก็คือเงินที่หายไป ชัดเจนมาก แล้วก็มีพยานเห็นว่ามีรถจี๊ปพาชายสองคนนี้มาส่งที่เนินเขา พร้อมกับคนที่ไม่รู้จักอีก มันเลยมีแนวคิดว่าพวกเขาอาจจะถูกล่อมาที่นี่เพื่อซื้อของผิดกฎหมาย อาจจะเป็นพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เถื่อน หรือแม้กระทั่งสารกัมมันตรังสี แต่สุดท้ายก็โดนหักหลัง วางยา แล้วก็ชิงเงินไป ซึ่งมันก็มีคนลักลอบค้าของเถื่อนคนหนึ่งมาสารภาพทีหลังด้วยนะว่าเขาเป็นคนทำแต่เรื่องของเขากลับถูกตำรวจปัดตกไป พอมาถึงตรงนี้ เราก็จะเห็นว่ามันมีคำอธิบายที่เป็นไปได้อยู่ 3 ทางหลักๆ ที่แตกต่างกันสุดขั้วเลย ทั้งเรื่องการทดลองทางจิตวิญญาณ การเจอมนุษย์ต่างดาว ไปจนถึงการฆาตกรรมชิงทรัพย์ แล้วแต่ละทฤษฎีมันก็มีหลักฐานที่ดูน่าเชื่อถือของมันเอง มันเลยยากมากที่จะฟันธงว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริงกันแน่ และสุดท้ายเราก็ถูกทิ้งไว้กับคำถามที่มันยังคาใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับว่าหน้ากากตะกั่วที่พวกเขาใส่น่ะมันมีไว้เพื่อป้องกันตัวเองจากพลังงานเหนือธรรมชาติบางอย่าง หรือว่ามันมีไว้เพื่อปิดตาพวกเขาไม่ให้เห็นว่าใครกำลังจะทำอะไรกับพวกเขากันแน่คำตอบของคำถามนี้อาจจะเป็นเส้นบางๆที่คั่นระหว่างความเชื่อกับความจริงที่น่ากลัวก็เป็นได้ครับ